สวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ Martinelli Army RTG EP ที่ 33 มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆในช่วงเทศกาลลีกเอิง Team of the Season ด้วยนะนำทีมมาโดยเมสซี่ เอ็มบัปเป้ มากินยอส ลากาเซต ดาวิดนะครับ หรือจะเป็นนูโน่เมนเดส stat 93 เนย์มาร์จูเนียร์ stat 96 เรนาโตซานเชส 92 คือแต่ละตัวนี้แจ่มมากๆจริงๆนะครับ เพื่อนๆมีตัวใช้งานเกินครึ่งทีมเนี่ยหวังว่าใน EP นี้ผมจะได้สักตัวหนึ่งนะ หวังว่าจะได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปลุยเรื่องราวของวันนี้กันเลยครับ Let's go ผมก็มีแพ็คที่ผมเก็บไว้นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวพอเปิดไปเสร็จเดี๋ยวไปวนอีกเพราะมันมี flash upgrade 84คูณ5นะครับเพื่อนๆตอนนี้มี 7 ซองอ่ะลุยไปเลยครับ Let's go ตัวแรก Team of the Season ใน EP ที่ 33 Mega Pack come on ไม่ได้ 84คูณ5มี 2 อันนะครับเพื่อนๆเริ่มที่แพ็คแรกกันเลยต้องสีน้ำเงินนะ ไม่ได้ ไม่ <laughs> โอ้ my god ทำไมอ่ะโอ้โหให้โอกาสอีกอันหนึ่งครับ come on <laughs> มึง EA มึงแม่งชั่วมาก เอาไปทำอีกทีหนึ่งสิ มีตัว figure ลีกเอิงเยอะด้วย มึงนั่นแหละออกมาเพื่อน ออกมา ไม่ได้ โอ้โห สามซอง โอ้ my god แพ็ค10 coin นะครับเพื่อนๆจัดไปอ่ะ มา ไม่มีอะไรเลยลีกเอิง starter pack 15,000 coin come on <laughs> เอาเงินไปละลายตัว loan come on ตัว loan เมสซี่เอาเปเป้ เอ้ยมากินยอสอันนี้น่าสนใจไหมเอ้ยเอาไปเล่นได้เลยนะเนี่ยมากินยอสสวยการ์ดสวยมากครับ โอเค โอเค โอเคลีกเอิง Team of the Season Essential Pack นะครับมา100,000 coin มา ต้องน้ำเงินนะเว้ย เมสซี่มึงนั่นแหละ ไม่ ไม่เพื่อน โอ้โห อะไรเนี่ย มึงให้อะไรกูมาเนี่ย ตัว loan หน่อยครับสี่ตัว แวร์ตี้ เอ้ย ตัว loan ดี ถ้าได้เอ็มบัปเป้เมสซี่ตัว loan ผมว่าคุ้มเลย เจอทานเขาส์นะครับ แบ็คขวา ตัวสุดท้ายครับ โอ้ my god โอเค เก็บไปก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ Tradable ลีกเอิง 25,000 coin come on 25,000 coin อย่าเปิดเพื่อนๆอันนี้มันหลอก ก่อนอื่นนะครับมาดู SBC ของวันนี้กันก่อนเลยครับเพื่อนๆก็คือเพสเนลคิมเพมเบ้นะครับเพื่อนๆ stat 91 นะ ราคาค่าทำอยู่ที่ 630,000 coin นะครับคือค่อนข้างแพงเลยอะนะครับแต่ว่าเก่งแน่ๆ 62 medium high ขาซ้าย skill 2 weak 3นะครับเพื่อนๆ stat ก็คือดีมากเลยผมอยากทำมาแทนมาควินยอสของผมเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ใช้การ์ดเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆคือผมไม่สามารถทำเสร็จได้ในวันนี้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูทีมของเรากันก่อนดีกว่านะครับว่าจะคิดว่าทำหรือไม่ทำนะครับนี่คือหน้าตาทีมผมที่ผมใช้ล่าสุดอยู่นะตอนนี้นะครับจริงๆอะผมจะตัดลีกเอิงออกเลยก็ได้นะแต่ว่าคือเป้ผมยังใช้อยู่ไงถ้าเกิดสมมติผมจะใช้คิมเพมเบ้เนี่ยเอามาแทนลาป็อกเฉยๆก็ยังเต็มอยู่ดีไม่มีปัญหาเลยนะครับพรีเมียร์ลีกมันเต็มของมันเองอยู่แล้วทำก็ได้วะทำใน RTG นี่แหละคิมเพมเบ้เพื่อนๆ squad แรกของคิมเพมเบ้นะครับ88 rate squad นะผมก็จะส่งสเตเกนกับเมริโนไปด้วยนะเพราะว่าผมจะไม่ทำทีมลาลิก้าและโมดิกก็คงไม่ได้ใช้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะยังไม่ย่อยนะสำหรับโมดิกก็เดี๋ยวคงเก็บไว้เป็น super sub แหละนะครับตรงไปเลย squad แรกเริ่มไปแล้วนะไม่มีอะไรย้อนคืนกลับมาได้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ squad ที่2 88 rate squad นะครับก็ส่งไปเลยนะซื้อมาเกือบทั้งหมดเลยอ่ะในนี้เป็นแสนเลยนะที่ผมเสียเงินไปอ่ะ เฮ้ย ผ่านไปอีกหนึ่งเรียบร้อย81 rate squad ได้ชุดปารีสที่แบบโคตรสวยมาด้วยชุดนี้ผมชอบมากเลยนะสีดำอันนี้สวยมากอีกหนึ่ง squad นะครับ85จำใจเสียทางด้านเบิร์กแคมป์ไปนะเพื่อนๆจำเป็นจริงๆนะครับการหมดแล้วอะเหลืออีกตั้ง2 squad squad 87นะครับซื้อมาทั้งนั้นเลยอะ หวังว่าจะคุ้มค่านะไป เย้ เสร็จสักทีนะครับเพื่อนๆสำหรับท่านคิมเพมเบ้น่าเสียไปประมาณ 300,000 นะครับสำหรับการทำสุดยอดนะครับมาดูแอนิเมชันกับการสวยๆกันเลยนะครับ ฟินสุดๆนะครับ stat 91จ้านี่เอ้ยเดินมาถึงก็เจ็บแล้วเหรอเพื่อนฮะ มาถึงในก็ปวดหลังแล้วเหรอ หรือว่าพร้อมแบก <laughs> คิมเพมเบ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมและนี่ก็คือหน้าตาทีมที่ผมจัดออกมาได้นะครับเพื่อนๆหลังจากได้คิมเพมเบ้มาก็เอาคิมเพมเบ้คู่มาควีนยอนนั่นแหละนะครับแล้วก็พักลาป็อกไปแล้วส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยผมก็เอาอารอนดัมสเดลกลับมาด้วยนะครับเพื่อ boost ค่า chem ให้รีเจมหน่อยเดี๋ยวเอาคิมเพมเบ้ไปลองเล่นกันเลยนี่คือทีมที่ผมเจอนะครับใน futchamps เพย์ออฟนะครับมีเลวานดอฟสกี้
And what we have on the menu is game one of the Champions Playoff.
ตัวที่เป็น Team of the Season ด้วยนะ ครับ
Aaron Ramsdale as the goalkeeper. Marquinhos plays alongside Presnel Kimpembe at the back. Must be! And dangerous still.
ประตูแรก EP ที่33มาคิซิโอ โอ้โหซอนเชื่อซอนจับบอลโคตรตึงอ่ะเพื่อนๆ เกี่ยวแบบ world class สุดๆอ่ะ โอ้โหซอนได้จับบอลได้แบบเนียนตาสุดๆเลยว่ะเพื่อนสุดยอดอ่ะ โคตรมัน โคตรรักครับตัวนี้ EP ก่อนที่มันแบกมากเลยนะซอนน่ะวันนี้ก็มาต่อเนื่องเลยนะเนี่ยฟอร์มยังไม่หายครับ โอ้โห 3-1
Looking for the right moment for that final pass. Marchisio must be
มาคิซิโอ
today.
วู้ฮู้ 4-1
Lewandowski now. Alowairan.
ว้า ดวงแข็งเหมือนกันนี่นะ
Joelinton. It's there for him.
โอ้ 4-2
Will it be?
ยูฮู
A three-goal cushion.
5-2
Sané. And this is the moment for Lewandowski.
โอ้โห ไหลกันมาอีก
Good bit of pressing. Wonderful chance.
โอเค สั้นถึงมิน
Son. Oh, in with a chance. Another goal.
<laughs> ปิดท้าย ลูกปิดกล่องนะครับ7-3 สบายๆครับสำหรับเกมแรกไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆกับเกมที่2นะโอ้โหน่าสนใจครับทีมนี้
Aaron Ramsdale as the goalkeeper. Presnel
วู้ฮู้ จังหวะแรกเอ็มบัปเป้กดกรีนเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆคมกริบ วันเดอร์ซาก็เอาไม่อยู่นะครับลูกนี้สวยมากอ่ะ นี่นาทีที่1เองนะเนี่ยเพื่อนๆ โอ้ยกดนอกกรอบด้วยนะ เฮ้ย บอกเลยนะครับเพื่อนๆว่านี่เป็นแค่ตัวทองเท่านั้นนะ อย่าให้ผมเปิดได้นะตัว Team of the Season สนุกสนานแน่นอน
Carrasco. And it's with Marco van Basten.
โอ้โห Kimpembe งานมึงเลยงานมึงเลย มึงปล่อยเลวานผ่านขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนโอ้โหทำไมมันเอาไม่อยู่วะ ผมงงวะดูดิมันเอาเลวานไม่อยู่ แปลกๆส่วนผมพี่บอกว่าช็อตนี้ราคาตกเลยครับ ยังต้องพี่ให้มันพิสูจน์ผลงานหน่อยเนาะอาจจะปรับตัวอยู่หรือเปล่านะครับ ผมงงว่ะดูดิมันเอาเลวานไม่อยู่ แปลกๆ โอ้โห ชิบหาย แนวรับ แบบเกมเดียวก็คือรู้เลยว่าดีอะ ของมันดีจริงอะ 2-2
Well, maybe a chance for the Now to alleviate the pressure.
เอาเด
That is a very good challenge in difficult circumstances.
เอาเด ราคาขึ้นช็อตนี้ราคาขึ้น ช็อตนี้ราคาขึ้น แมวมองดูอยู่ แมวมองเต็มเลยในแชทอะ ถ้าดีจริงเขาเซ็นสัญญานายแน่
Brandt could play it in.
อ่ะฮะเอาดิ
Stop them in their tracks.
ทองเทแล้วนะ เอาดิ
Kimpembe was on top of it.
เอาดิเอาดิ
Nice and easy for the keeper.
<laughs> คิมจองอึน
Oh, great attacking play.
ราคาตกเอาเลวานไม่อยู่เลยครับ ราคาตกรัวๆครับคิมเพมเบ้
How to do it inside your own penalty area.
เออ มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนสวยมาก
Just cutting off the supply. And Baston, wonderful chance.
โอ้โห สีตามอีกครับ
Being egged on by the crowd. Oh, in it goes! Now he has his hat-trick. Special moment for him.
<laughs> เป้เอาให้ จานเป้เอาให้ครับ
And still on the lookout for the goal that could be so important at this juncture. Must take the lead here.
วู้ฮู
And they do!
้
And with so little time left,
ใจเย็นสุดๆเหมือนเขาจะเข้าพวดหลายรอบมากครับกัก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 พยายามจะดักผมเลยครับไม่ได้ผลหรอกเพื่อน พูดแค่นี้แหละว่าไม่ได้ผลหรอก
Can he finish them off?
โมดริก
What a climax to this game!
ลงมาเป็น super sub ยิงดีใจสนามแทบแตกนะครับมุดผิวมากเลยอะโมดิก
He's in behind.
โอ้โหเอาไปอีกลูก
Any remaining doubts? That will settle the issue.
สบายสบายครับเพื่อนๆ
Any lingering doubts about the outcome?
เมื่อกี้โดนนำ 4-3 อ่ะยิงลวดมาเป็น 7-4 เลยนะครับช่วงท้ายๆล้วนๆวันนี้ก็คือผมเปิดแพ็คไอ้ 84x5 ไปเยอะมากเลยเฮ้ยจริงๆมันมีอีกอันนึงนี่ว่ามาป่ะที่2ครึ่งอ่ะเปิดรอบสุดท้ายทิ้งทวนก่อนดีกว่าแฟตอัปเกรดรอบสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับก็ส่งไปเลยซองสุดท้าย Let's go ขอตัวดีๆปิดท้าย EP นี้หน่อยนะโอเคมาแล้ว เฮ้ยเวลาตี้ <laughs> yes yes ในที่สุด เปิดไป4ซองครับกว่าจะมา yes sir อิตาลีปารีสแซงต์แชร์แมงทำงาน โอ้ my god ตัวนี้ตึงแน่นอนเพื่อนๆ เอาดิ เอากับเขาดิ เพิ่งทำ Kimpembe มาวันนี้เองให้ตัวลิงก์มาเลยอ่ะเพื่อน 450,000 coin นะครับ โอ้ my god medium high ขาขวา skill 4 weak 5นะครับ CM CDM CAM นะครับ อิตาลีมานี่หูใจชื้นเลยนะครับ ค่า dribbling 99 defense 88 physical 85 นะครับ trait เจ็บง่ายนะครับ Diving to Tackle ที่เป็น trait ที่ค่อนข้างดีของผู้เล่นตำแหน่งเกมรับนะครับ ยิงข้างเท้าได้ดี มี flair การส่งไขว้เล่นท่านะครับ เล่นเป็น Playmaker AI ได้ดีต่างหากนะครับ มาจับคู่กับทางด้านมาคิซิโอก็ได้ครับ แต่ถ้าเล่นแทนกาเซมิโร่เป็นตัวที่เป็นกลางรับจ๋าๆเนี่ยผมไม่แน่ใจ ส่วนค่าเกมของแวรัติเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้เป็น anchor นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไปลองเล่นทั้ง2ตำแหน่งนั่นแหละนะครับว่าตรงไหนจะเหมาะสมที่สุดนะครับ ที่แรกตั้งใจว่าจะเลิกเล่นแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอไป test แวรัติสักเกมหนึ่งแล้วกัน ไปเลยกันเลยนะครับเพื่อนๆเกมแรกของแวรัตินะและนี่คือทีมที่ผมเจอนะครับเพื่อนๆนี่แวรัติตัวเล็กนิดเดียวเองครับเพื่อนๆ <laughs> ตัวเล็กมาก ผมไม่ชินเลยเนี่ยดูดิ แต่ว่าดูเหมือนแบบ เหมือนคนละไซส์เลยอ่ะ เอ้ย มันบั๊กปะ ไม่ทำไมตัวเล็กจังอะ อยู่ไหนวะ เริ่มตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วอ่ะ ดูการจ่ายของเวลาติเมื่อกี้ดิเพื่อนๆ จ่ายตึงมากอะทะลุเลยอะ
Into the right place, but no one able to finish it off.
โอ้โห โอ้โหแวรัติครับเพื่อนๆ เร็วมาก แวรัติเปิดโคตรตึง
Top class goalkeeping. Well, as spectacular as the save was, it can't be just about the...
โอ้ my god low shot ยิงออกเฉยโคโกชา
But I'm not convinced. Okocha! And that's sound good. Oh, she didn't really hesitate.
โทษครับ
And what a big opportunity for them to... And he puts it away confidently.
2-1 <laughs> โอเค
As we reflect on the goal that's made it
กว่าจะเข้าได้ต้องได้จุดโทษนะครับเพื่อนๆ
Son. This could square the
โอ้โห
That's exactly what has transpired.
ตีเสมอ
Be a massive turning point and momentum.
โมเมนตัม
So back underway.
มา comeback ชนะไปเลยเพื่อน
Okocha. Oh, moving it nicely. Gives it a go.
โอ้ไม่กดเขียวไม่ติดครับ
Just listen to these fans. They're urging their team to score here.
Take the lead.
Oh, it's astonishing! One of the great comebacks you're ever likely to see.
แซง แซง
And now the question is, can they see this out?
เอา วะ มาวะทำเสียจุดโทษเองนะมันก็เลยเสียโมเมนตัมไง เพื่อน
Shortly we'll hear the final whistle. The home side with the lead. Stuart, what have you made of this?
Well, it's been great entertainment, and we've seen some excellent attacking football. But overall, I think they've been
คิมเก็บกินหมดครับ
Present their last chance to grab an equaliser. Relatively straightforward to mop up defensively.
มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน
Now, counter-attacking possibilities here.
ถูกใจไหมล่ะ สวยไหมล่ะ
Martinelli. Brilliant pass there from JJ Okocha. And a goal! They lead by two now.
เอาว่ะสวยมากครับลูกนี้แทงเข้าไปเลยเจเจโอโคชา
So the current scoreline.
ซอนถึงบินก็ไม่ทำให้ผิดพลาดนะครับถึงก็ต้องเลี้ยงบอลชายเดี่ยวมาเลยเหรอเพื่อนฉุนใช่ไหมมันฉุนใช่ไหมอาการนี้ หัวร้อนเป็นยังไง นี่แหละอาการหัวร้อน
Textbook defending inside the box. Can they stop it going in?
อู้คิมเพมเป้
And I think the threat has been averted. Oh, great vision.
โอ้โคชาเปิดอย่างตึง ครับ
He's in position.
วู้ฮู
To seal the hat-trick!
้
A masterclass in finishing.
ปิดกล่องครับเพื่อนๆ5ลูกรวดอ่ะเอากับเขาดิ เกมนี้สุดๆนะ
Away again, and this game was finished as a contest a long time ago.
comeback จริงๆ
And there goes the final whistle, and the home fans are going to be happy about this outcome.
เย้ ปีที่ 3มานะครับ เพื่อนๆวันนี้ยังไม่แพ้เลยนะสำหรับ futchamps เพย์ออฟ
Well, today they were the better.
โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ Martinelli Army RTG EP ที่ 33 ในช่วงเทศกาลลีกเอิง Team of the Season ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะโดยรวมก็ค่อนข้างพอใจนะครับกับ 2 นักเตะใหม่ที่ได้อัปเกรดทีมเราขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเลยนะเพื่อนๆก็คือทางด้าน Kimpembe SBC ที่ทำมานะครับแล้วก็ทางด้านมาโกแวรตินะเดี๋ยวใน EP หน้าก็จะมาลุยในส่วนของ futchamps Final สัปดาห์ที่น่าจะเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอนเพราะว่าสัปดาห์นี้มันมีเป้มีเมสซี่มีเนย์มาร์อะไรพวกนี้ทุกคนก็คงจะตั้งใจเล่นกันแบบสุดๆอย่างแน่นอนนะครับผมเองก็จะตั้งใจเช่นเดียวกันหวังว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ดีของผมนะตอนนี้มันเปิดได้สวยแล้วมันให้แวรัติมาไปต่อเลย EA เห็นไหมว่ามันมีตัวเดียวที่มันเป็นสีทองอยู่หาตัวมาเปลี่ยนให้ผมหน่อยลากาซัตอะไรก็ได้นะ ลากาซงลากาซัตก็ไม่ติดนะเยนะเอามาให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากระบบ Team Member ของ Channel วิจิวฟีฟ่านั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้ปรับใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับมีอีโมจิเพิ่มขึ้นมาด้วยนะนอกจากชื่อสีเขียวแล้วก็โลโก้รูปจอที่จะค่อยๆอัปเกรดขึ้นไปตามระยะเวลาที่เพื่อนๆสมัคร member เข้ามาด้วยนะตอนนี้ก็ได้เพิ่มระดับเพิ่มขึ้นมาอีก2ระดับนะเดือนละ300 บาทแล้วก็เดือนละ750 บาทนะครับเพื่อนๆเพื่อตอนแรกกับผมมีแค่80อันเดียวแต่ผมได้เพิ่มอันนี้มาถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากสนับสนุนผมในการทำช่องต่อไปหรือว่าเป็นกำลังใจสนับสนุนในเรื่องค่าอุปกรณ์พัฒนาช่องนะครับสามารถกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครเข้ามาได้เลยนะขอขอบคุณมากๆมาณที่นี้เลยนะครับเพื่อนๆและเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ